คลิปนี้ครับพามารีวิวโรงแรมน่ารักน่ารักที่จันทบุรีนะครับ Rimnaam Klangchan ครับ
โอ้เราเห็นสระว่ายน้ำครับ เหมือนว่าจะมีฟิตเนสอยู่ตรงนี้ด้วยสระว่ายน้ำก็อยู่นี่ เอาแต่ฝนตกนิดนึง มีน้ำมาเสิร์ฟด้วย ครับ
ห้องเป็น non smoking ห้ามสูบบุหรี่ค่ะ ก็จะมีใบเล็กๆในนั้นนะคะ ที่เป็นสีขาวๆจะเป็นส่วนลด 10%นะคะ
อ๋อ
สำหรับห้อง wine bar ด้านนู้นแล้วก็ห้องอาหารนะคะ นอกเหนือจากอาหารเช้าค่ะ อาหารเช้าแจ้งหมายเลขห้องได้เลย Wi-Fi อยู่ตรงหัวเตียงนะคะ ใช้ได้ทุกเครื่องเลยค่ะ อาหารเช้าตรงไหน ค่ะชั้นจีด้านล่างค่ะ แจ้งหมายเลขห้องที่ห้องอาหารได้เลยค่ะ
ริมน้ำของจะโรงแรมห้องหนึ่งช่วงนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นช่วงนี้ในช่วงไฮอยู่ที่ 2,700 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นเดือนต่อไปนะคะจะเป็นช่วงโลอยู่ที่
อ่าฮะ
2,500 เริ่มต้นค่ะ
อ๋อโอเควันเสาร์อาทิตย์ราคาเดียวกัน
เสาร์ราคาเดียวกันค่ะแต่ว่ามีพิเศษตัวบริษัทและก็ข้าราชการค่ะ
กับวันนั้น อ๋อโอเค
ก็จากอย่างเช่นตอนนี้ 2,700 จะเหลือ 2,400 อะค่ะ
ขอบคุณครับ
ตีไหมคะ
รายการแล้วครับเรียบร้อย ครับห้องพักอยู่ทางนี้ขึ้นลิฟต์ไปนะครับ เอ้าเนี่ยนะชั้น3ถึงแล้ว301ทางนี้ครับ ตรงนี้สิ
303 301นี้
307นะครับถึงห้องแล้ว ห้องเป็นเฮ้ยทำไมเป็นตัวแบบเนี้ย
ห้องนี้
ไม่ใช่ ล้อเล่นล้อเล่นเสียบการ์ดก่อน
อ่า
บูมเซอร์ไพรส์
ขอทานหน่อยนะ
ครับจะให้ดูภายในห้องนะฮะนี่เราใช้ระบบเสียบการ์ดนะ ก็คือ1ห้องเนี่ยเขาให้มา2ใบ รหัส Wi-Fi เขาบอกว่าอยู่ที่หัวเตียงแล้วเรียบร้อย ให้ดูลักษณะห้องก่อน ห้องนี้เป็นห้องแบบ2เตียงนะครับมีโต๊ะทำงานตรงนี้ด้วยแล้วก็มีชุดโซฟาด้วย ปลั๊กไฟมีตรงนี้1 2รูนะครับ อ๋อมีปลั๊กไฟที่หัวเตียงโอเคแหละ username password นี่เดี๋ยวค่อยเทสกัน ทีวีอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ที่ปลายเตียงแล้วก็มีปลั๊กไฟอยู่ด้านล่างด้วย เพียบ มาดูห้องน้ำบ้าง ห้องน้ำจะเป็นแบบแนวกว้างอ่ะ คือมีพาทางด้านซ้ายกับด้านขวา นี่ผ้าเช็ดตัวใช่ไหมฝั่งนี้จะเป็น โถสุขภัณฑ์นะครับ แล้วก็มีสายฉีดก้นด้วย มีทิชชู่ให้นะครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นกระจกบานใหญ่นะ แล้วก็ก๊อกน้ำแต่ก๊อกน้ำจะมีอันเดียว นะฮะ มีแก้วมาให้2ใบ มีพวกแปรงสีฟันยาสีฟันมาให้ด้วยหมวกคุณผมนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ จะมีฝักบัวแบบนี้ครับ แล้วก็ใช้ น้ำร้อนน้ำเย็นนะครับแบบหมุนไปซ้ายขวา มีระเบียงด้วย เปิดมาให้ดู อ๋อซึ่งระเบียงจะมองหันเข้าไปทาง เดี๋ยวนะผมต้องเปิดทางไหน ผมต้องเปิดทางนี้ครับ ต้องดันลง โอเค ซึ่งจะเปิดไว้ที่ระเบียง โอ้เป็นระเบียงกว้างมากนะครับจะเห็นแม่น้ำจันทบุรี แล้วก็มีที่วาง ตากผ้าด้วยตรงนี้ วิวออกไปครับมองเห็นสระน้ำ ด้านล่าง นี่ก็ส่วนด้านหลังของโรงแรมนะครับ โอ้มีทางเดินลงไปที่ริมน้ำได้ด้วย มินิบาร์กินได้นะครับฟรีขนมและเครื่องดื่มในมินิบาร์ อยู่ในตู้เย็นมีอะไรมินิบาร์ออกกินได้หมดเลยนี่มีโค้กขวดหนึ่งมีไวตามิลขวดหนึ่งน้ำเปล่า2ขวด รองเท้า slipper ให้นะครับ รองเท้านี้สำหรับใช้ในโรงแรมเท่านั้น คือไม่ให้เอากลับบ้านว่างั้น ตู้เสื้อผ้าล่ะเป็นยังไง
เขาบอกว่า Wi-Fi อยู่ไหนนะพี่บอม
นี่ครับ ไฟฟ้าอยู่ที่หัวเตียง มีตู้เสื้อผ้านะครับมีไม้แขวนเสื้อมาให้5-6 อัน 6 อันนะ แล้วก็มีเสื้อคลุมด้วยตู้เซฟร่มนะ ระเบียงใช่ไหมครับฝั่งโซนนี้จะเป็น โต๊ะนั่งทำงานได้
ก็สำหรับที่นี่นะครับเรามีโอกาสไปพักแค่คืนเดียวเท่านั้นเองนะฮะตอนทริปที่เราไปเที่ยวสวนผลไม้ที่จังหวัดจันทบุรีกันนะครับอันนี้จะเป็นส่วนที่เป็นด้านหน้าโรงแรมนะครับก็เลยเก็บข้อมูลมาฝากกันด้วยนะครับ มีอะไรไปเที่ยวที่ไหนเราก็จะเก็บเรื่องราวมาฝากกันนะฮะ อย่าลืมฝากติดตามท่องเที่ยวsadoodtaด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็แผนที่นะครับเผื่อใครอยากรู้ว่าโรงแรมริมน้ำกลางจันท์อยู่ที่ไหนนะครับอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับริมแม่น้ำเลยนะกลางเมืองจันท์เลย ปักหมุดไว้ให้ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องท่องเที่ยวsadoodtaของเราด้วยนะกันนะครับ
นี่ครับข้อดีของโรงแรมนี้นะครับ ทีวีเวลานอนสองเตียงอย่างเงี้ย คนที่นอนเตียงนี้จะดูทีวีตรงพอดีเลย อีกเตียงหนึ่งอดดู ดูเอียงๆกันไป